ชีวันควันชีวาเจ้าอย่าอาวรณ์ โอ้แม่งามอ้อยได้มาเจอ ช่างสวยสดใส สาวไว้ที่ใจเธอ อยากทักว่ารักเธอพี่เสนอน้องอย่านายแม่ ตรงเป๊ะ วันนี้วันเกิดเดียวนางสองคนเลย พี่จะยืนยันสัญญาตั้งแต่ยอดหญิง เปิดใจรักจริงไม่แอบอิงพี่ให้สัญญา พี่จากรักจริงรักจริงสิ่งสดใสแก้มเดือดงเชื่อใจ สาวคนใหม่ที่ได้แค่มอง
ไปไปไป
เดี๋ยวก็ไปก็หมดเรื่อง
วัดไม่รู้นะลุงลุงต้องพูด
เออ วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม
อ๋อกทมนะจ๊ะวันนี้เราเล่น
วัดโพท่าเตียน
ใช่แล้ว นี่มียักษ์วัดแจ้งกับยักษ์วัดโพนี่แหละ
เหรอ
ใช่ไหม
<laughs> จ้า
เล่นเรื่องตองเจตองเจตองสารนะจ๊ะ
ตองเจ เหรอ
15 มกราคม 2568 โอเคแต่ถ้าวัดพูดไม่ได้
วัดโพท่าเตียน
นะบ๊ายบาย
จ้า
สวัสดีลุงสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
จ้าจ้า
บูมมาบูมไปแล้วเหรอ
นี่ไงนี่ไงเอ้า
พี่น่าส่งรูปไปให้
เอาพี่ราตรี ถ่ายอีกไหม มาถ่ายสินอกเครื่องแบบ
หืม
หล่อเหมือนเดิม
<laughs> ก่อนหน่อยสิเออ่
เออ ใช
อีกปีหนึ่งนะน้องบูม ปีหน้าหนุ่มอย่างนี้ได้มา
เดี๋ยวส่งค่าเซเว่นมาให้
เดี๋ยวส่งค่าเสียเพนมาให้
รถจอดไกลปะ รถจอดไกลปะ
รถจอดนู่นศาลหลักเมืองเดี๋ยวนั่งแท็กซี่ไป
ไปเลยอ่ะเดี๋ยวต้องนั่งแท็กซี่ไป
คนเยอะเลยนะ
นะ
คนเยอะมากนะฮะ
เออเดี๋ยวงั้นเดินไปเรื่อยๆ
เออ สวัสดีจ้าโอ้ยเดินไปยังไง
พักยังพักในกรุงเทพ2 คืน
วันที่ 15 มกราคม 2568 ออกจากนภาศัพท์ 10:30 น.ไปรับพี่ราตรีที่นครนายก 13:00 น.ไปวัดโพ ท่าเตียน 15:30 น.ไปจองที่ แล้วก็ไปกินอาหารที่กินลมชมสะพาน พระราม 8 ริมแม่น้ำเจ้าพระยา หมดไป 1,200 กว่า แล้วก็ไปดูลิเก ที่วัดโพท่าเตียนอดิเทพฟ้ารุ่ง เรื่อง อะไรวะ เมียคืนเดียว ตองเจตองสา เลิก สามทุ่มครึ่ง ไปส่งพี่ราตรีที่สะพานควาย กลับมานภาศัพท์ 23:24 น.วิ่งไป279 กิโล 12 กิโลต่อลิตร ค่าโดยสาร 2,000 บาทว2ว2อดิเทพฟ้ารุ่งแล้วก็ท่าน
ยกมือขึ้นบายบายเป็นความหมายแบบปุ๊ลาก่อนลาก่อนลาก่อน
ของมาเกือก